สวัสดีครับ
จำฉันได้หรือเปล่า ที่เราเคยส่งยิ้มให้กันวันนั้น
แค่เสี้ยวนาทีที่เจอฉันรู้ว่าคงเป็นเธอที่ใจเฝ้าคอยตามหา สวัสดีครับ ว้าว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  มีใคร อยู่กับเราบ้างครับตรงนี้ ไม่มี
อะไรล่ะ อยากย้อนเวลากลับไปเหมือนในวันเก่า
ในวันที่ตัวฉันได้เจอกับเธอ ฉันที่มันผ่านไปทั้งทั้งที่ยังลังเลหัวใจไม่
มีเหตุผล วันเวลามันทำให้ฉันประหลาดใจ เป็นอะไรทำไมต้องนึก
ถึงหน้าเธอ
มาวันหนึ่งพอฉันได้คิดขึ้นได้เอออาจลืมบอกเธอให้ได้รู้
มีใครร้องได้บ้างไหม
ว่าฉันยังไม่ได้บอกความจริงของใจว่าความรู้สึกข้างในนั้นใจรักจริงแค่ขอได้พูดให้เธอได้ฟังสักครั้ง แค่ขอเจอเธออีกที
ยังไงก็คงต้องบอกความจริงของใจตัวเธอจะเอายังไงอะไรก็ได้แค่ขอให้ได้พูดไปถ้าเธอไม่รักก็ยอม สุดท้ายทุกทีที่ฉันพบใครคนอื่น ดูยังไงก็ฝืนไม่ตรงกับใจ ไม่ว่าจะเจอกับใครสุดท้ายหัวใจก็คอยบอกว่าเธอคนนั้น
วันเวลามันทำให้ฉันประหลาดใจ เป็นอะไรทำไมต้องนึกถึงหน้าเธอ มาวันหนึ่งพอฉันได้คิดขึ้นได้เอออาจลืมบอกเธอให้ได้รู้
เอาใครร้องต่อให้เราได้รวยแล้วมา one two three
ว่าฉันยังไม่ได้บอกความจริงของใจว่าความรู้สึกข้างในนั้นใจรักจริง
แค่ขอได้พูดให้เธอได้ฟังสักครั้ง
ที่ฉันเจอเธออีกที
ยังไงก็คงต้องบอกความจริงของใจตัวเธอจะเอายังไงอะไรก็ได้แค่ขอให้ได้พูดไปถ้าเธอไม่
รักก็ยอม
สวัสดีนะครับสำหรับใครที่อาจจะ เพิ่งมาถึงเนาะ อ่าอีกสักรอบหนึ่งนะ สำหรับคนหน้าตาดีนะ
ฉันยังไม่ได้บอกความจริงของใจว่าความรู้สึกข้างในนั้นใจรักจริงแค่ขอได้พูดให้เธอได้ฟังสักครั้งแค่ขอเจอเธออีกที ยังไงก็คงต้องบอกความจริงของใจ ว่าเธอจะเอายังไงอะไรก็ได้แค่ขอให้ได้พูดไปถ้าเธอไม่รักก็ยอม แค่ขอให้ได้พูดไปถ้าเธอไม่รักก็ยอม
สวัสดีครับ ใครทำร้ายเรานะ เพลงตะกี้นะครับที่จบไปนะครับก็เป็นเพลงที่ชื่อว่า
อย่าให้ฉันเธอเธออีกที
ถ้าเจออีกทีแล้วทำไง
รัก
นะฮะก็ ปกติแล้วร้องเพลงนี้นะฮะร้องจบปุ๊บก็จะไม่พูดอะไรนะครับแต่ว่าล่าสุดนะครับพอดีด้วยความโชคดีนะครับที่ มีหนังเรื่องหนึ่งนะครับเขานำเพลงของเรานะครับไป ไม่รู้ว่าเอาไปช่วยประกอบหนังได้ทำให้หนังดีขึ้นนะฮะหรือว่าทำให้หนังแย่ลง
ดีขึ้น
นะครับเรื่องอะไรครับมีใครให้ดูหนังล่าสุดที่เพิ่งเข้าโรงบ้างครับ
สามสิบบวก
สามสิบบวก
ออเซล
โซน on sale นะครับแต่ข้างหน้านี่อาจจะเป็นห้าสิบบวก โซน on sale ด้วยต่างหาก
บวกยี่สิบ
อะไรนะบวกยี่สิบ
สามสิบบวกยี่สิบ
นะก็ถ้าใครนะครับที่ยังไม่ได้ไปดูนะครับก็อย่าลืมไปดูด้วยแล้วกันนะครับนอกจาก หนังจะดีแล้วนะครับเพลงก็เพราะด้วยนะครับ แต่ว่านะก็ปกติแล้วนะครับ เรื่องของเพลงกับเรื่องของหนังนี่นะครับมันจะคู่กันนะครับ ถ้าเพลงดีนะครับหนังดีนะฮะก็จะดังไปด้วยกันนะครับแต่ของเรานี่คือเราอาศัยว่าเราอยากจะเกาะหนังเขาดัง <laughs> คือว่าหนังจะทำให้เพลงของเราได้แบบ คนรู้จักมากขึ้นด้วยนะครับก็ นะขอบคุณทุกคนนะครับที่ ช่วยกันฟังนะครับช่วยกันดูหนังเรื่องนี้ด้วยแล้วกันอีกเรื่องนึงชื่ออะไรนะ